รู้จัก Idea Statica ไหม
คือไรอะ
ไม่รู้ก็ตามมาดูสิจ้า
มาคำนวณ base plate ด้วยโปรแกรม เทียบกับการ hand calculated ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
เป็นไงอะ
ไม่รู้ก็ตามมาดูสิจ๊ะ โดยจะอ้างอิงโจทย์จากหนังสือ ตัวอย่างการออกแบบโครงสร้างเหล็ก ในเล่มมีโจทย์กว่า สามสิบ ข้อเลยนะ
เฮ้ยจริงดิ เอามาจากไหน
ของที่ระลึกงานสัมมนา S S I Steel Construction Forum ปีนี้อิฮิโดยจะเป็นการออกแบบ base plate ที่รับเฉพาะแรงดึงเท่านั้น เริ่มจากการโมเดล base plate ตามโจทย์ของเรา ใส่แรงโดยเราจะคำนวณแบบ L R F D กด Calculate เพื่อดูผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรม ผลลัพธ์มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ลองคำนวณแบบ Stress Strain Buckling เพื่อดู factor มาดูผลลัพธ์กัน ก็จะมีพวก stress ที่เกิดขึ้นใน plate หรือจะเป็น strain รวมไปถึงแรงดึงที่เกิดขึ้นในตัว Anchor Rod
ต้องว้าวไหมอะ
แล้วรออะไรอยู่ Generate Report ออกมา ทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่า ต่างจากที่เรา hand calculate ไว้มากน้อยแค่ไหน
มาเปรียบเทียบระหว่างโปรแกรม Idea Statica กับตัวอย่างการคำนวณในหนังสือกัน เริ่มที่ part แรกเลยคือ part plate โดยวิศวกรโครงสร้างทุกคน คุ้นเคยกับการใช้ค่ากำลังคราก เป็นค่าขีดจำกัดโดยการตรวจสอบ เนื่องจากแทบทุกมาตรฐานและข้อกำหนดในการออกแบบ ต่างก็อิงตามแนวทางนี้
อย่างไรก็ตาม แนวทางนี้พิจารณาเฉพาะพฤติกรรมแบบยืดหยุ่นของวัสดุเท่านั้น ซึ่งอาจนำไปสู่การออกแบบที่เผื่อความปลอดภัยมากเกินไป และบางครั้งก็ทำให้โครงสร้างถูกออกแบบให้แข็งแรงเกินความจำเป็น ส่งผลให้มีการใช้วัสดุมากขึ้น
แต่ในความเป็นจริง พฤติกรรมของเหล็กแตกต่างออกไป และสามารถสมมุติให้วัสดุแสดงพฤติกรรมแบบพลาสติกได้หลังจากที่ผ่านจุดครากไปแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับได้
จะเห็นว่าตัวโปรแกรมไม่ได้มีขีดจำกัดที่การคลากของเหล็ก แต่จะใช้ Plastic Strain ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์แทน ซึ่ง Tie Plate จะถูกโมเดลเป็นวัสดุประเภท Elastic Plastic โดยมีความชันตาม Eurocode
และ ห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็น Limit Strain Criteria ที่แนะนำของ Eurocode นั้น ซึ่งถ้าเราดู Stress ที่ตัวโปรแกรมคำนวณออกมา จะพบว่ามีค่ามากกว่ากำลังคลากของเหล็กนั่นเอง
และความหนาจากตัวโปรแกรมก็จะมีความหนาที่น้อยกว่าการคำนวณในโจทย์และตัวสูตรนั่นเอง
Part ที่ สอง Anchor Rod ในกรณีที่สลักสมอต้องรับแรงดึง จะต้องพิจารณารูปแบบการวิบัติของสลักสมอเอง และการวิบัติที่จะเกิดขึ้นของสลักสมอกับคอนกรีต
ซึ่งจะเห็นว่ากำลังรับแรงดึงของสลักสมอในโปรแกรม จะน้อยกว่าในตัวอย่างโจทย์ เพราะว่าอ้างอิงคนละมาตรฐานกันค่ะ
โดยตัวโปรแกรมจะอ้างอิงตาม A C I ซึ่งเป็นมาตรฐานคอนกรีตเสริมเหล็ก ส่วนตัวโจทย์จะอ้างอิงตาม A I S C ซึ่งเป็นมาตรฐานเหล็ก เหล็กก็มีความมั่นใจของเขาทำให้การมีการเผื่อความปลอดภัยที่น้อยกว่า
ในตัวอย่างการคำนวณจะสามารถหา tensile stress area ได้จากสูตรนี้ และในการคำนวณจะไม่ได้คิดกำลังรับเฉือนเหมือนโปรแกรม เนื่องจากถือว่าไม่มีแรงกระทำด้านข้าง แต่ในโปรแกรมเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ถ่ายแรงเฉือนผ่านอะไร เช่น anchor rod friction หรือ shear line
Concrete pull out เป็นการวิบัติที่เกิดจากแรงยึดเกาะ ระหว่างสลักสมอกับคอนกรีตไม่เพียงพอ เมื่อรับแรงดึงสลักสมอจะถูกดึงถอน หรือเลื่อนหลุดออกมาจากรูที่ฝังไว้ในคอนกรีตนะ
ซึ่งในการคำนวณจะใช้เป็นสลักสมอที่ติดตั้งแป้นเกลียวและเหล็กแผ่น เนื่องจากการใช้ J-hook ไม่สามารถต้านทานแรงดึงได้ และมีกำลังที่น้อยกว่าการใช้สลักสมอที่ติดตั้งแป้นเกลียวและเหล็กแผ่น เนื่องจากวิธีคิดคนละแบบคนละสูตรการคำนวณเลย
Concrete breakout เป็นการวิบัติที่เกิดจากแรงดึงที่กระทำสลักสมอทำให้คอนกรีตโดยรอบตัวสลักสมอ เกิดการแตกระเบิดหลุดออกมาเป็นรูปกรวย
ในตัวอย่างการคำนวณจะอ้างอิง A C I สิบเจ็ดจุดหกจุดสองจุดสองจุดสาม เนื่องจากระยะฝังของสลักสมอตรงตามเงื่อนไข แต่ในตัวโปรแกรมจะคิดตามสูตร basic
Concrete side face blowout เป็นรูปแบบวิการวิบัติที่เกิดขึ้นกับคอนกรีตเมื่อมีสลักสมอที่ฝังอยู่ในคอนกรีตรับแรงดึงอยู่ใกล้กับขอบของคอนกรีตมากเกินไป แรงดึงจากสลักสมอจะพยายามดึงเนื้อคอนกรีตออกไปด้านข้าง แทนที่จะดึงขึ้นตรงๆ เหมือนในกรณี concrete breakout
ในตัวอย่างการคำนวณจะไม่พิจารณาเพราะอยู่ห่างจากขอบตอหมอมาก ยังไงมันก็ไม่เกิดอยู่แล้ว อ้างอิงตาม A C I สิบเจ็ดจุดหกจุดสี่ แต่ถ้าคำนวณก็สามารถคำนวณตามโปรแกรมได้เลย
และทั้งหมดนี้ก็ได้จบลง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาถึงตรงนี้ ยังไงก็ขอลาไปก่อนวันนี้แล้วพบกันใหม่นะ
We Love Steel Construction. Bye.